เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls นะ วันนี้ก็จะมา สุ่มเบิกเนตรท่าไม้ตายกันหน่อยหลังจากที่เราดันแต้มเบิกเนตร limit quest ไอ้นี้ไปแล้วนะ quest limit อะไรสักอย่างว่าลืมไปหายแล้วโอ้ยตาย นั่นนะฮะก็ มาสุ่มแต้มท่าไม้ตายกันหน่อย ก็ผมก็จะสุ่มตัวที่ต้องใช้ก่อนนะ ตัวแรกก็ขอเป็นยูฮาบักแล้วกันยูฮาบัก ผมมีประมาณเกือบ600,000เกือบ600,000แต้มนะฮะแต่ผมจะใช้หลักเกณฑ์500,000แต้ม ก็คือสุ่มยูฮาบักครับยูฮาบักก็ มีอยู่2ทางเลือก ที่ควรจะได้นั่นก็คือป้องกัน หรือว่าสีฟ้า3ดาว กับ โจมตี3ดาวนะฮะ สำหรับผมนะสำหรับคนอื่นอาจจะเป็นโจมตีอย่างเดียวก็ได้แต่สำหรับผมก็ จะเป็น โจมตี3ดาวกับป้องกัน3ดาวนะฮะ เหตุผลเพราะว่าของโจมตี ปกติของผมค่อนข้างดีฮะ ค่อนข้างดีแต่ไม่ดีที่สุดแต่ว่าไอ้ขาดฟาร์มถึกนะยูฮาบัก ตอนเนี้ยขาดฟาร์มถึก ก็ทำให้มันถึกขึ้นนิดนึงนิดนึงก็ยังดี ก็สุ่มไปเลยดูซิว่าเราจะได้สิ่งที่เราอยากได้ไหม ถ้าเราได้ปุ๊บเราก็ไปสุ่มตัวอื่นต่อเลยครับแต่ถ้าไม่ได้เราก็สุ่มไปเรื่อยๆนะฮะจนกระทั่งหมดเลย500,000แต้มสุ่มให้หมดไปเลยฮะ วันนี้สุ่มไปเลยไม่มีกั๊กนะ กดฟึบ ฟึบ ฟึบ โอ้โห SP นี่ไอตัวที่ต้องใช้ ATK นี่ SP มาบ่อยจัง ส่วนไอตัวที่ต้องใช้ SP นี่โอ้โห ATK เรียงมาเป็นตับ เลือดอีกอันหนึ่ง ไม่รู้ไปถูกฉลกอะไรกัน ATK 1ดาวไม่เอาครับของเดิม2ดาวดีกว่า แต่ถ้าไม่ได้เลยหมายความว่า 500,000 แต้มวันนี้ก็นั่นแหละฮะ หมดไปเลย เลือด1ดาว ใครอีก มา critical 3ดาว จริงๆ critical 3ดาวครับถ้าเกิดเราอยากเล่นเราก็เล่นได้นะแต่ว่ามันไม่สามารถไปสุดได้ในโหมดPVP นะฮะ ซึ่งยูฮบักแล้วหลักๆคือเราลง PVP ฮะ หรือว่าโหมดต่อสู้นั่นเอง SP มาบ่อยจัดเลยครับ คือจะให้เปลี่ยนเป็นสาย skill หรือไง โจมตีสีแดงแรง ATK แรงเราก็ต้องเป็นสาย ATK กับป้องกันเท่านั้น ได้ ATK ก็จะดีครับได้ป้องกันก็จะดีเหมือนกัน ทางเลือกของ PVP ครับมีอยู่ 2 อย่าง ATK กับป้องกัน บางคนอาจจะเน้นไปทาง ATK เลย บางคนก็อาจจะเน้นไปทางถึกเลยป้องกันเลย แต่ผมอยากบอกว่ามันควบคู่กันได้ครับ มันไปด้วยกันได้ครับ แล้วก็มันทำให้การใส่ของของเราหลากหลายขึ้น SP 3 ดาวปะโท การใส่ของของเราหลากหลายขึ้น หมายความว่าถ้าเราได้เป็น ป้องกันมา เราจะใส่เป็นแบบโจมตีล้วนๆไปเลยก็ได้ ใส่ของใส่ลิงก์นะ หรือว่าเราจะใส่ เน้นถึก เน้น อ้าว ครบครับ เรียบร้อย โอเค ผมเอาอันนี้แหละ ป้องกัน 3 ดาวนี่แหละ เพราะถ้าผมยาวต่อผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ ATK ไหม อีกอย่างหนึ่งไอ้ป้องกัน 3 ดาวเนี่ย ผมว่ามันโอเคละ ดีละ พอใจละ ของผมที่อยากได้ในตัวยูฮาบักนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปสุ่มตัวอื่นกันต่อครับ เพราะว่ายังมีตัว 5/5 เหลืออีกเพียบ มีอยู่ประมาณ 6-7 ตัวได้มั้ง เอามีอยู่ 9 ตัวครับ มีอยู่ 8 ตัวถ้าไม่นับก่อนนะ โอเค สตาร์ค เอามาจัดสตาร์คเลย สตาร์คได้ป้องกัน 3 ดาว เอามาทำอะไรก็ไม่รู้ ตอนนั้นเอาสตาร์คเวอร์ม่วงไปดันแต้มเบิกเนตรู้สึกเซ็งจัดๆเลย เพราะว่าไอช่องสุดท้ายมันเป็นป้องกันไง damage มันเลยไม่ได้แรงอะไรมากมายฮะ สตาร์คครับ สิ่งเดียวที่เราต้องการได้ก็คือ SP 3 ดาว แล้วถ้าเกิดว่า SP 3 ดาวไม่ได้ครับ ท้ายที่สุดแล้วไม่ได้จริงๆ เราก็ต้องไปปักหลักที่Critical 3 ดาวครับ Critical 3 ดาวก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดต้องเป็น SP 3 ดาวเท่านั้นครับสำหรับสาย SP Farm ทั่วไปนะ มา อีกหน่อย โอ้ เร็วมากเลยวันนี้ แป๊บเดียวเองฮะ ได้แล้ว จัดไปเลยเจ้าสตาร์ค โทนี่สตาร์ค ไม่ใช่ จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ไม่ใช่ โอเค ผ่านไป สตาร์คผ่านไป ต่อไปเหลือตัวอะไรบ้างบ่า เดี๋ยวขอเช็คของแป๊บ ตัวนี้เหรอ จูชิโร่เหรอ จูชิโร่ก็ได้ จูชิโร่ก็ต้องเป็น SP 3 ดาวเหมือนกันครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมนะ SP 1 ดาว โอเค เอามา ยังดีกว่า ATK ที่ใช้ตอนนี้ ก็เหลืออยู่ประมาณ 200,000 ฝ่าแต้มนะฮะ ป้องกันไม่เอา SP ดีกว่า ยังไงต่อ Critical 1 ดาวไม่เอา SP ดีกว่า ปึ๊บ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  SP 3ดาว อะไรวะ ไงเป็นงั้น ล็อกละล็อกแบบนี้ล็อก โอ้ยป้องกัน2ดาวไม่เอา SP 1ดาวก็ยังดีกว่าฮะ นอกจากเราจะได้ของแปลกๆที่เป็น3ดาวครับเราย้ายไปอันนั้นเลยเพราะ SP 1ดาวเราน่าจะมีผลน้อยกว่าอย่างอื่น โอ้โหผ่านไป critical 1ดาวไม่เอา ไม่เอาวะ <coughs> รอบหน้าจะไม่สุ่มละ500,000จะสุ่มประมาณ600,000นะฮะ1ดาว สุ่มลุงซูจิโร่นี่1ดาวออกรัวๆมากเลยครับ <laughs> รัวจัดๆเลยนะ1ดาวเนี่ย โอ้โห ถ้าทางลุงจะเกลือน่าดูละ อีกแล้ว1ดาวอีกแล้ว รวมฟาร์มเค็มไว้ในลุงคนเดียว ปึ๊บปึ๊บโอ้โหมันเลยผ่านอันนี้ไปแล้วไปเป็น ATK ซะอย่างนั้น ทำไม นี่ยังใช้ SP 1ดาวอยู่ยาวๆอ๋อ Critical ครับ เราปักหลักที่ Critical ก่อนจากนั้นสุ่มต่อถ้าไม่มีอะไรดีกว่า Critical ก็คือ ช่างมันปล่อยผ่านไป รอบหน้าเจอกันใหม่ ไม่เอาโว้ยไม่ใช่สาย ATK ข้าไม่ใช่สายตีปกติจะเอา ATK 3ดาวมาทำไม มา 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 มา1ดาวอีกแล้ว1ดาวยอดฮิตมากครับสำหรับลุงจูชิโร่เนี่ย1ดาวบ่อยเกิน มาลูกพี่ จัดมา ฮึบ ฮึบ โอ้ critical 2ดาวจะเอามาทำไม critical 3ดาวมันก็ต้องดูดีกว่าอยู่แล้ว โอเคก็หมดไปครับสำหรับการสุ่มนะก็ถือว่าโอเคอยู่ได้ยูฮาบัก ป้องกัน 3 ดาวมา แล้วก็ได้สตาร์คSP 3 ดาวมา ส่วนลุงจูชิโร่ได้เป็น critical 3 ดาวนะครับSP 3 ดาวไม่ได้ ก็จบไปสำหรับการเบิกเนตรแต่เพียงเท่านี้นะ ก็คงต้องฝากคลิปนี้ไว้ที่นี่ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะ แล้ววันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ